เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักเมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปเล่าเรื่องราว เมื่อคุณแม่ของเจ้าตัวซึ่งซื้อไข่มากิน เป็นไข่ค้างรังหรือไข่ข้าว ซึ่งเป็นไข่ที่ผสมน้ำเชื้อแต่ปฏิสนธิไม่สมบูรณ์ทำให้ไข่ไม่ฟักเป็นตัว แต่พอเวลาผ่านไป สาม วัน ไข่ที่คุณแม่ซื้อมากลับฟักออกมาเป็นลูกไก่ซะงั้น แถมไม่ได้ฟักแค่ตัวเดียว แต่ฟักออกมาเกือบทั้งแผง งานนี้ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลาย เช่น รับขวัญหลานเลยครับกำลังน่ารักเลยครับ นุชใช่แม่เราหรือเปล่ากำไรเลี้ยงลูกไก่แทนดีๆ เป็นแม่แบบไม่ทันตั้งตัว ไข่ฟักได้นี่รู้เลยนะคะว่าที่บ้านร้อนขนาดไหน ล่าสุดเจ้าของคลิปได้อัปเดตชีวิตลูกไก่ตัวน้อยๆว่า ตอนนี้คุณพ่อกำลังหาทำเล้าให้เด็กๆอยู่ พร้อมบอกความซนของเด็กๆด้วยว่า ตอนนี้เดินเหินวิ่งได้แล้วและซนมาก นอกจากนี้เธอยังโพสต์เพิ่มเติมด้วยว่า เห็นน้องฟักออกมาอีกตัวแล้ว และนี่ไม่ใช่คอนเทนต์ใดๆ เพราะไม่รู้ว่าน้องจะเกิดมา แต่ลูกไก่ก็ได้ฟักออกมาแล้ว เธอจึงต้องเลี้ยงต่อไป